สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับอ่องแม็กกูดคาร์นะครับวันนี้นะครับเลิกงามยามดีอีกแล้วนะครับมาปล่อยรถนะครับเป็นเจ้า Toyota Vios นะครับสวัสดีลูกค้าด้วยนะครับคุณเปรมเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้มารับรถนะครับเป็นไงบ้างสภาพรถสวยไหม
ใช่ สวยค่ะโอเคเลยค่ะถูกใจมาก
สวยเนาะ ถูกใจมากนะครับเดี๋ยวขอสอบถามนิดนึง ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่กำแพงนี่แหละค่ะในตัวเมืองเลย
อยู่กำแพงเนาะ ในตัวเมืองเลยนะครับ แล้วตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
เกษตรค่ะ
เป็นเกษตรเนาะ อันนี้ได้ข่าวว่าซื้อคนเดียวด้วยไม่ใช้คนค้ำเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับแล้วเป็นไงบ้างการจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเอกสารไม่มีอะไรยุ่งยากเลย
ไม่ ครับผมเนาะใครที่สนใจก็สามารถมาออกได้นะครับนะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับยินดีเป็นครอบครัวแม็กกูดคาร์นะครับใครที่สนใจรถก็แนะนำหน่อยแนะนำคนที่สนใจรถหน่อย
ค่ะ ใครที่สนใจรถนะคะเรียนเชิญมาดูที่แม็กกูดคาร์นะคะเอกสารไม่ยุ่งยากผ่านง่ายมากค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับใครที่สนใจรถก็สามารถติดต่อเข้ามาลิงก์ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยววันนี้อ๋องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ